พี่กลัวว่า
กลัวว่าถ้าท็อปมีแฟนแล้วจะไม่มาเล่นเกมกับพี่อะไรอย่างเงี้ย
แฟน ใช่พี่กลัวว่าพี่จะสำคัญน้อยลง
ดับชวนมาเล่นกับพี่ด้วย
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ ชวนมาเล่นด้วยกันเลย
อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
เอ้า พี่พูดจริง ถ้ามีก็ชวนมาเล่นด้วยกันก็ได้
เอาพูดเล่น
只想和你慢慢周旋，你什么都就能
ทำไมเหรอก็ ก็ดีไม่ใช่เหรอ
我的思念。晚风很特别，善于留
ถ้ามีจริงๆก็มาแนะนำให้รู้จักด้วยนะ
人对视的话。
ไม่ใช่ว่าไปแอบมีแล้วก็ไม่มีเวลาเล่นเกมด้วยกัน
落日坠入海的怀抱，生命焦虑中格外聒噪。你策略留下美好，陷入你温柔的
โอเคหรือเปล่า
โอเค
圈套。心跳是爱在发酵，呼吸频率快到爆，全身细胞在狂跳，这种感觉很微妙。此时无也是浪漫，谁不期代表喜欢？我词不达意的表白，包含真诚喜感。快餐式的恋爱年代，太多人盲目爱个大概，谁都不明白。
อืม จริงๆอ่ะพี่เป็นคนใจกว้างนะ
玫瑰在沙漠盛开，大雨别离会停下来，让海风吹走喧嚣腐烂的爱，满怀真心而来。我遇见很多人，
ก็ถ้าคุยกับใครอ่ะ
想和你慢慢周旋，
พี่อ่ะขอสแกนให้ได้หรือเปล่า
用走就能带走我的思念。晚风很
โอเคไหม
โอเค
特别，善于留白细节，
อืม ต้องผ่านพี่นะ
制造两人对视的画面，即刻沦陷。
โอเคไหม ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่
爱上别人，偏偏对你满怀热恋，
พี่ต้องรู้ก่อน
能心动羞涩的心动，能憧憬
พี่จะเป็นคนคนช่วยดูให้เหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ดูให้ว่าเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
永远了解。几分相遇，终于不老誓言，完全对的感觉在心动
อืม ได้ครับ
อืม
的夜。
แป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาแป๊บ ไม่คุณรู้ป่ะถ้าคุณไปห้ามเขาอ่ะ มันจะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกอึดอัดขึ้นมาเลยนะ ถูกไหม
只是我也是浪漫，
เราต้องรู้จักคำว่าใจกว้างแล้วก็เปิดใจพี่แชท
谁不期待表喜欢？我词不达意的表白，
สเต็ปโค้ด สเต็ปเพิล
包含真诚喜感。
แค่นั้นแหละ
快餐式的恋爱年代，太多人盲目爱个大概，谁都不明白。
อืม
No，玫瑰在沙漠盛开，
พี่ใจกว้างพอไหม
大雨别离会停下来，让海风吹走
ถ้าท็อปเจอ
แต่
ใครใหม่
的
สมมุตินะว่าเจอคนคนหนึ่งขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าอุ้ยชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
遇见很多人，却只想和你慢慢周旋。你什么
ใช่ไหม ท็อประวังท็อปจะจะไปเปรียบเทียบกับพี่นะมันจะเปรียบเทียบขึ้นมานะ
走我的思念。
เฮ้ย
晚风很特别，下雨
เล่นกับเกมกับพี่มีความสุขกว่าว่ะแม่งคุยกับคนนี้แม่งเครียดว่ะอะไรอย่างเงี้ย
白细节，制造动人故事的画面即刻沦陷。我很难爱上别人，也会对你满怀热烈。那心痛许下的心，等你闯进用爱了解。起风而相遇，终于不老誓言，完全对的感觉
นึกออกไหม เพราะว่าพี่ทำดีไว้เกินน่ะ ถูกไหม
ไม่รู้อะครับ
在心动蔓延。
ท็อปรู้ป่ะว่าพี่สร้างกำแพงมาเยอะมากเลยอะรอบตัวท็อปอะ ท็อปคิดว่าท็อปจะปีนกำแพงนี้ออกไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คนที่จะมาดึงท็อปขึ้นไปได้เนี่ย เขาน่าจะต้องมีข้อดีหลายอย่างเลยนะ เนาะ
อ๋อพี่ครับนึกออกแล้ว
เปลี่ยนนะครับ
คือ
อืม
จุ๊บมั่ว
เขาป่ะ
ผู้อำนวยการแพทย์สนามโดเนทมาห้าสิบบาท
อืม เขาป่ามีความสุขอยู่แล้ว
แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่ง
พี่ด
แล้วก็
พูดนะแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งพูด
ริวตอนนี้โรงบาลเผาไปแล้ว พี่ช่วยชีวิตตัวเองก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
หมอจะเป็นลม
โอเคเอาเลยพูดเลย
ก็คือมีความสุขอยู่แล้วอะครับ แล้วพอตอนเจอพี่ก็ มีพี่เล่นเกมด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่ามีความสุขดีไม่ค่อยเหงาหรือแบบชีวิตก็ไม่ได้ขาดหายอะไร
อืม
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้รู้สึกว่า ต้องการแฟนมากขนาดนั้น เราเคยคิดแบบ
พี่ก็เหมือนกัน พี่ก็ เล่นเกมกับท็อปพี่ก็สนุกมาก พี่ไม่ต้องการคุยกับใครเลย รู้ป่ะว่าวันเนี้ยทุกวันเนี้ย ถ้าใครที่คุยกับพี่อยู่อะ ท็อปไปหาเลยให้เจอเพราะพี่ไม่ได้คุยกับใครเลยสักคน ไม่มีใครเลยที่สามารถเรียกว่าเป็นคนคุยได้เลย
นี่พี่ก็ เหมือนท็อปอืมพี่
อืม
พี่ก็เหมือนท็อปอยู่
อืม ตอนเนี้ยพี่แค่ เล่นเกมกับท็อป แล้วก็คุยกับท็อปทุกวันก็มีความสุขดีนะ มีเรื่องเครียดๆก็เอามาบอกท็อป แค่นั้นพี่ก็โอเคนะ
แต่ส่วนใหญ่เวลามีเรื่องเครียดพี่ไม่ค่อยแบบเล่าให้เขาฟัง
ก็พี่ไม่อยากให้ท็อปมาเครียดกับพี่ไง
แต่ท็อปอะเล่าให้พี่ฟังส่วนใหญ่ใช่ไหมแบบตอนที่ผมไปเล่าให้พี่ฟัง
อืม
เพราะว่าบางทีเขาไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟัง
ทำไมถึงไว้ใจพี่ขนาดนั้น
ทำไว้ใจที่ที่สุดแล้วแบบความจริง
เหตุผลอะไรเหรอ ทั้งๆที่เราเพิ่งจะมาสนิทกันเองเนี่ยนะ
ความรู้สึกมาครับความรู้สึกว่าท็อปกล้า เล่าหรือกล้าพูดอะไรให้พี่ฟังตั้งแต่ตอนที่ ท็อปยังไม่ได้บอกความจริงอะไรพี่เลยด้วย
อืม
แล้วพอเหมือนตอนที่พี่รู้ความจริงใช่ไหม พี่ก็ดู
อืม
ว่าเข้าใจท็อปทุกอย่าง ก็เลย รู้สึกแบบไว้ใจมากขึ้นไปอีก ประมาณนั้น
เหรอ
ใช่
หึ
ทำไมเสียงพี่ดูฮึ อย่างนั้น
เอ้า ก็ อาจจะมีความสุขอยู่มั้ง เฮ้ยตัวอะไรเข้ามาใหม่วะเนี่ยครับ <coughs> มันเป็น skin ใหม่วีจานป่ะ ครับ
ตัวอะไรพี่
วีจาน
แบบตัวอะไร
ไปดูไปดูไปดูเนี่ยโคตรเท่เลยเห็นป่ะ
ผีแชทโดเนทมา
เชี่ย
ไหนแป๊บนึง
เก้าสิบเก้าบาท
วีจาน อยู่เนี่ยในร้านค้าเนี่ย
สเต็ปโค้ชสเต็ปเพิลความสุขของคนสองคนคุยกันสอง
แป๊บนึง
เห็นป่ะโคตรเท่เลย
คนผีไม่มัวสบายใจล่ะ
โห เท่มากอ่ะวิจารณ์ใหม่อ่ะ เขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณาด้วยเนี่ยโห นี่ ไปแนะนำทำไมเนี่ยมันไม่ได้เท่หรอกครับ
ไม่เห็นมีเลย
ฮะ
ไหน
อะไรนะเนี่ยอยู่ในร้านค้าไง skin ใหม่ก็บอกเฉยๆว่ามันมี skin ใหม่มาให้ไปดูเฉยๆนี่แหละไม่มีอะไรเลย
อ๋อที่มันเหมือนตัวการ์ตูนใช่ไหม
ใช่ หึ กรอบอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ กรอบอะไรเหรอครับกรอบอะไรเปลี่ยนสีเหรอ กรอบอะไรเหรอครับตกกระจายเลยเนี่ยกรอบพี่อ๋อมันเป็นสีเขียวอยู่แล้วใช่ไหม สีแดงคืออะไรเหรอ ฮะสีแดงเลยเหรอมันมาจากอะไรเหรอ ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่า อ๋อกด TikTok ใจจ้มเหรอ เฮ้ยกดใจจ้มกันนะครับทุกคน ทุกคนครับมากดใจจ้มกันรัวๆดีกว่าครับ อย่าลืมกดใจจ้มนะครับ
เปลี่ยนนะครับ จุ๊บมั่ว
หมอเคโดเนตมา ห้าสิบ บาท โอยตะดอกจัน ดอกจัน
อ๋อกรอบพี่เหรอ
ดอกจันนี้ ดอกจัน ดอกจัน ดอกจันดอกจนพี่พยาบาลเดินมา คือมันฮอปมันเขิน
<laughs>
มันเหยินมวลรวมมันดีไปหมดสเต็ปเพื่อนพี่ถังเช่าแกเอาอย่างเรื่อง
เออขอบคุณนะครับ
เปลี่ยนนะครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
จุ๊บมั่ว
แป๊บนึงนะ
โอปาวโดเนตมาห้าสิบบาท
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
หาตังโดแล้วต้องมาหาตังซื้อหมอนใหม่อีกจิกหมอนแล้วนะล่าสุด
ครับขอบคุณครับพี่เปา เอ่อจะบอกว่า ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่า พอทุกคนเนี่ย ปล่อยให้มันเป็นไปอ่ะทุกอย่างมันจะดี เห็นแล้วใช่ไหม พี่พี่เข้าใจแล้วใช่ไหม ที่ดิวบอกไปตอนแรกอ่ะ เพิ่งพูดไปแป๊บเดียวอ่ะมันเกิดเลย เข้าใจแล้วใช่ไหม อืม นี่แหละที่ดิวจะบอกอ่ะ พี่จะได้มีความสุข อืม เชื่อกันได้แล้วพูดไปสิบรอบแล้วเรื่องเนี้ย ฝากด้วยนะฝากไปตัดด้วยเอาไปตัดลงเลย ตอนที่แบบที่ดิวพูดอ่ะจะได้ถึงหูทุกคนเลยจะได้มีไม่มีใครมาฮะมาแบบทำให้เรารู้สึกอึดอัดอีกมันเหนื่อยมาก อืม มีความสุขมากๆนะครับ
风走了，只留下一条街的叶落。你走了，只留下我双眼的红。逼着自己早点睡，能不能再做一个有你的美梦？
โอเค มาแล้ว ฮัลโหล
ครับ
我好像一束
ครับอยู่
อืม
极光，守在遥远的世界尽头。看过了你的眼眸，才知道孤独很难受。可笑吗？我煽风激怒的时候有多慌张，他会看见吗？自己只有我能看的模样。
พี่ทำอะไรอยู่อะ
夜深人静，
ก็นั่ง
天亮，你反正不会
นั่งรอท็อปนี่แหละแล้วก็ทำอะไรหรือเปล่า
好想遇到你才对自由向往。
ว่าจะ ชวนเล่น
ฮะ
可能是我
ชวนเล่นอีกสักเกมหนึ่ง
ได้สิ
แล้วแล้วไปอ่านหนังสือการ์ตูนมาก
内心希望透过血流就
ขออ่านด้วยได้เปล่า หลอกหลอก อ่านไปเถอะพูดเล่น
มันอ่านไม่ได้มันเป็น มันเป็นไอ้นี่ เป็นหนังสือแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่ในโทรศัพท์
อืม โอเค โอเคถ้าไม่ถ้ามีอะไรไม่สบายใจโทรมาเล่าให้พี่ฟังได้นะ ทุกเรื่องเลยเหมือนเดิมเหมือนที่เคยพูดไปทุกวันตลอด